มา ก่อนหน้านั้น11งวดติด ก่อนหน้านั้น11งวดติด
11งวดติด
ใช่จนต้องย้ายวัด
จนได้ย้ายวัด
แมน
บาทนี้
ถูกคักโพดหน่อยๆนึงเนาะ
ให้แต่ละโตเนาะพี่บ่าวสำหรับเลข
ของปู่ส่วนมากก็จะ3ตัวมั่ง2ตัวมั่งถูกแต่ของถูก
ไม่บนก็ล่างเนาะ
ใช่
แต่ว่าที่เฮาฮู้จักที่เฮาได้มาถ่ายทำนี่จักงวดแล้วครับ
ที่เราได้มาถ่ายนะ3ตัวล่าง
ตั้งแต่พี่บ่าว มาให้ FC เนี่ยเข้ามาทั้ง3งวดเลยเนาะ
3งวดเลย มันก็งวด64 64บน
ใช่
ไอ้ที่64บนแล้วก็มา26ล่างแล้วก็มา50ล่าง3งวด
3งวดติด
3งวดติด
แต่รอบนี้ที่จริงถูกมาแล้วเป็น4งวดใช่ไหม
ใช่ถูกมาแล้วเป็น4งวด
สำหรับแนวทางเพิ่นก็ได้มาแล้วแม่นบ่ครับงวดวันที่16
งวดวันที่16เพื่อนว่าขอเวลาสัก 2-3 วันอีก2วัน
อ๋อ
วันนี้แจ้งข่าว
แจ้งข่าวไว้ก่อนนะครับผมเพื่อนขอสัก2วันเพื่อนว่าให้เพื่อนมั่นใจแล้วเพื่อนจะให้ เหมือน50เนี่ย
ครับเม็ดเดียว
เม็ดเดียว
ให้ล่างมาก่อนเหมือนเดิม
ล่าง
ให้ล่างมาก่อนแล้วก็จะอีก 2-3 วันก็จะเป็น3ตัว แล้วก็ แจ้งข่าวก็มี FC ที่ว่า FC พี่บ่าวเนาะเขาก็โทรเขาก็ที่มีเบอร์โทรเขาก็โทรมาจากจะร่วมทำบุญเพราะว่าตั้งใจไปว่าจะไปถวายน้ำให้ปู่นะครับผม
ครับ ปู่นี่เพิ่นบ่แจ้งสถานที่เพราะว่าเพิ่นสิได้ย้ายวัดอีก
แมนเพิ่นไม่แจ้งสถานที่แต่พี่บ่าวจะเอาน้ำไปถวายโทรคุยกับปู่แล้ว
ต้อง
ก็คือ FC จะมาร่วมบุญที่ร่วมบุญมาทุกคนที่โทรมาหา
ครับ
ก็จะเดี๋ยวจะลงคลิปให้ดูนะครับผมแต่ไม่เห็นปู่ไม่เห็นว่าวัดไหนนะครับผม
เดี๋ยวเพิ่นสิได้ย้ายวัดอีก
แมนเดี๋ยวจะไม่ได้แนวทางกันอีกนะครับผมต้องหายากอีก
เอาน้ำพี่บ่าวนี่แล้วเนาะครับ
ผ่านพี่บ่าวเลยเนาะ
ครับผม
พี่บ่าวโชว์ บอก FC ด้วยเบอร์ไหน
นี่ครับเบอร์ติดต่อนะถ้าใคร อยากทำบุญนะครับผม
ทำบุญกับพี่บ่าว
ร่วมทำบุญถวายน้ำดื่มนะครับผม
เบอร์เจดำ
เบอร์เจดำนะครับผม
นี้เบอร์เจดำเด้อพี่น้อง
เจดำเจ้ารับให้ท่านเด้อบัดนี้
4341นะครับ
ครับผมร่วมทำบุญนะผมใครที่มีโชคมีลาภจะไปถวายน้ำให้ปู่งวดหน้าจะได้ถูกกันอีก
รวมทำบุญน้ำเจดำน้ำพี่บ่าวเด้อพี่น้อง โชค
แต่ว่าปู่นี่แม่นจริง
แม่นจริงนะครับผมนี่สถิติเอานี่งวดนั้นนะครับผม
อ๋ออันนี้งวดวันที่16
16 กรกฎาคมนะล่าง62
ล่างมา
พี่บ่าวก็ย้ำอยู่ว่าไม่กลับก็ตับแตกเนาะ
ครับ
งวดนี้ก็นี่
ตรงๆเลย
นี่วันนี้ก็ล่างอีก50ไม่กลับก็ตับแตก
ลง
ครับผม
สโลแกนพี่บ่าววางไหนก่อนครับ
คนดวงดี คนดวงดีไปขี้กะพ้อเห็ด คนดวงไม่ดีเก็บเห็ดกะพ้อขี้
เอา ดวงดีบ่พี่น้อง
ดวงดีโทรทั้งประเทศนะที่โทรมานะ
แม่น
มีทั้งที่ถูกนะที่โทรมาหาเจ๊ดำนะที่บอกมีทั้งเยอรมัน ทั้งอเมริกา ทั้งลาว ทั้งไทยนะ ครับ ถูกกัน
ทั่วโลก
โอ้ จะแม่นปู่เพิ่นสิได้บุญหลายเนาะ เพิ่น
แม่น ถึงจะไปถวายน้ำปู่ ก็โทรไปหาปู่บอกปู่แล้ว ก็คุยกับปู่อยู่ว่าถ้าน้ำเยอะ ปู่ว่าก็ให้แบ่งไปวัดที่ขาดแคลนด้วย
อ๋อ ปู่ท่านไม่รับปัจจัยหรือไงพี่
ท่านไม่ค่อยรับปัจจัยนะครับผม
อ๋อ
พิมพ์รอเด้อพี่น้องเด้อ
พิมพ์รอปู่วัดสายป่า อีก 2 วัน สองตัวล่างอีก 2 วัน
ประมาณวันที่ใด
อีก 2 วัน
วันนี้วันที่
วันที่ 2
ที่ 2
3 4 วันที่ 4
ที่ 4
วันจันทร์
วันจันทร์
วันที่ 4
วันจันทร์
ได้แน่ใช่ไหม
ได้แน่นอน
สองตัวล่างเนาะ
สองตัวล่างก่อนนะครับผม วันจันทร์
งวดวันที่ 16 สิงหาเด้อจ้า
ครับผม
อย่าลืม กดติดตาม ช่องบ่าวอีสานทิดแก่น